โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP เจ็ด เพจแท้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสน ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ไอ ดี rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท ไอ ดี สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะแต่วันนี้ก็อยู่กับเกม ROV นะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่ในช่วงที่แบบไม่มีที่อะไรทำนะครับผมนะก็เจอโปร vs โปรนั่นเองนะครับผมนะจากคลิปที่แล้วเป็นไงบ้างว่าเพื่อน <laughs> มึงอยากรับรู้ถึงพลังของพระเจ้าไหม
เจ้าโหดมาก กูรับรู้แล้วกูสำนึกผิดแล้ว
นี่แหละ มึงมึงจะได้พลังของพระเจ้าเลยเว้ยโอเคไม่พูดทำเพลงกดเริ่มเลย
กูสำนึกผิดของพระเจ้าแล้ว ศรัทธาแล้วกูตอนนี้
จากคลิปที่แล้วมึงเป็นคนธรรมดามึงกลายเป็นพระเจ้าเทียบเคียงกับกูได้แล้วเว้ย
ใช่เหรอวะ
<laughs> เออ มึงมึงเลือกตัวอะไรเออ โอเคครับตอนนี้มาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะผมเลือกตัวเอลสุเพื่อนเลือกตัวอะไรวะ บอกให้คนดูรู้หน่อย
จะทำธุรกิจเครดิตต้องมีเว้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรแต่คนดูจะรู้กับมึงไหมเนี่ย
ผมก็รู้
มึงเคยเห็นสุดยอด sniper เปล่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่มึงดิ sniper เหี้ยอะไรวะ
เดินซูมไปตัดเลยเฮ้ยวู้วู้วู้หอก
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
หอกหลายอันเลยตัดเลย
ว้าว
โอ้ยเย่เย่แล้วมึง
ว้าว
มาดิ
ไอ้เหี้ยจะได้
ไอ้ โอ้ยแย่แล้วกูบอกเลยมึงแย่มากกูบอกเลย มึงดูมึงดูกูยิงรัวนะแต่ยิงปกติ
แต่ว่าโอ้โหไอ้เหี้ย
ขนาดไม่ได้ออกของนะ
sniper หรือเหี้ยแล้วเนี่ย
มึงดู
ไอ้สัตว์ได้โอ้ ไอ้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูให้คนดูดู skill ตัวมึงก่อนนะ
อ่ะ
ไอ้เอ้ย
นี่คือยิงปกติไอ้เหี้ยแม่งยิง ยิงแม่งอย่างเร็วเลยเหี้ย sniper หรือเหี้ยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนดูดูดู skill ตัวมึงก่อนว่ามีอะไรบ้าง
เออ กูมีกูมีหอกเหรอวะ
<laughs> มีหอกไอ้เหี้ย
ใช่มีหอก เดี๋ยวมีหอก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ามึงเออมึงลองปาให้โดนกูดิ
ไม่ทำไมไม่โดน มึงอ่ะกูลองปานะ
อ่ะเอ้าไม่โดน <laughs> broken แล้วเนี่ยตัวมึงแล้วมีอะไรบ้างลองกด
เอ้า
ulti ดิ
เอาแค่เหลวมาใกล้ๆดิ
ไอ้เหี้ย broken
มึงดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวคนต่อหน้านะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เอานี่ไงโดน <laughs> ไอ้เหี้ยมึงของมันแค่ของหลอกลวงโอ้ยแต่มันตีแบบรัวมากเลยนะ
โอ้มึงก็ไม่ชินดิมึงลองดู
โอ้ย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 อะไรอะไรกูสวนนะเอากูสวนนะ
เนี่ยมึงดูดิมึงดูมันรัวดิมึงดูมันรัวดิ มึงดูมันรัวดิโอ้เย้ ไปเลยโอ้
ไอ้เหี้ย
แต่กระต่ายมันก็มีความโหดอยู่นะเว้ย
กูกูกูไม่เห็นกูไม่เห็นว่ามึงจะชนะกูได้เลยวะไอ้เหี้ยเปลี่ยนตัวไหมอยากเปลี่ยนตัวไหม
ได้กูจะสู้ด้วยกระต่ายที่กูมี
โอเคมึงดูตัวกูยิงป้อมมึงซะก่อนก็อาจจะไม่ได้ออกของเหี้ยอะไรเลยสัส
ป้า ไอ้เหี้ยตาย
กูว่ามึงเปลี่ยนตัวดีกว่านะ มึงมันหันมันเห็นกันแบบชัดเจนมากกูไม่มีโอกาสชนะกูได้เลยเว้ย
เอ้ยแม่งหอกวัดปลาเลยไอ้ไก่ไม่ได้เชี่ยหอกวัดปลาเหรอต่อหน้า
ดูกูวู้
บักเหี้ย
วู้วู้สุดยอด damage
แม่งอย่างแย่เลยเหี้ยหอก
เปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวไหมอยากเปลี่ยนไหม
กูจะเล่นกระต่ายกูก่อน
ก็โอเคโอเคจิตใจนายมันสู้ว่ะ
เออจิตใจมันสู้แล้ว
เดี๋ยวดู ulti คนดูฮะดู ulti ครับผมอ๋อไอ้เหี้ยไม่โดดถอยหลังเหรอโอ้แย่ละโดน nerf
ใช่
เออตัวกูโดน nerf ว่ะ
เรียบร้อยนั่นแหละ ข้อเสียมึงกิน
มึงดูมึงดู เนี่ยมันไม่มันไม่ถอยหลังให้ไอ้เหี้ยตัวกูโดน nerf ไปซะเลย
นะ
เนี่ย
โอ้เดี๋ยวอย่างนั้นมันกระโดดยิงไงกระโดดยิงไง
ปกติไอ้ตัวมันจะถอยหลังแล้วมึงหายไปไหนเนี่ย
กระโดดยิงไงเหี้ย
กระโดดยิงกูว่าอยู่แถวในปุ่มแน่ อยู่ไหนวะเอ้ย
ยังไม่ยังไม่โดนไอ้เหี้ยไอ้นั่น
เฮ้ยอะไรอะไรอ๋อรอกูใช้ skill เหรอเพื่อน
ไม่รู้ยังโดนตายแน่
อยู่ไหนวะไปอยู่นู่น
โดนไม่ยัดไอ้เหี้ยไม่โดนเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูเสียกูสงสารหอกกูว่าไอ้เหี้ย
แต่ว่า
ยิงยิงไอ้หอกแม่งโดนแต่มันไม่โดน
ว้าวเนี่ยเจนตายแน่มึงตายแน่ตายแน่ตายแน่เอาว้าวว้าว
เฮ้ย อะไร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 เอ้ยไอ้ตัวนี้ กูกูไม่ใช้ skill สองเฉยดูโกงเกินเลยแต่เด้
โอเค โอเค
ถ้ากูใช้ skill สองกูก็ตายแล้วแต่เดี๋ยวจะดูโกงเกินไง
โอเค บูดูซัมบูดูบูดู
เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่แอบฟาร์ม
หนีแล้วไอ้เหี้ย
กลับเข้ารูแล้วกระต่ายกลับเข้าป่าเอ้ยกูเป็นนายพรานนักล่า
พวกป่า
กูเห็นละ ตายนะตายนะไอ้เหี้ยตายนะตายนะอย่าลืมนะบุบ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 อ๋อไม่อยู่เหรอ
เฮ้ยเหี้ยแม่งกูดาวเร็วมากเลย
มึงดูตัวกูวิ่งวิ่งยิงงี้เลยแต่
ว้ายไม่ เหี้ยไอ้สัสไอ้เหี้ย
มึงดูตัวกู สไลด์ยิงไอ้ตัด
ยิงเลยสัสเอ้ย
ว่ามึงยอมแพ้เลยจริง ไอ้ตัวนี้
กูจะสู้แล้วกูว่ามันชนะได้เว้ย
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเชื่อกูไอ้เหี้ยคนดูจะได้ดูอีกหลายหลายตัวไงแต่
เอางั้นฟ้าให้เต็มปะล่ะกูอยากวัด
เฮ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวกูตัดคลิป โอเคฮะตอนนี้ผมเปลี่ยนเกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตามเมื่อกี้คือตัวมันชนะทางกันแบบขาดเกินไปนะครับผมนะฮะ เราดีเปลี่ยนเป็นเล่น Attack กันนั่งดีกว่านะครับผมแล้วก็เพื่อนผมเล่นอะไรฮัลโหลเล่นอะไรวะ
ไอ้เรื่อย
ไอลิว่ะโว้โว้โว้ ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่ต้นเกมกูเสียเปรียบแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่รู้ตัวกูมันโง่มากเลยเฮีย
มันโหดกันนั้นเลยเหรอ
ดูดิไม่เป็นไรเปลี่ยนเลยจี้สัตว์เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เชื่อแล้ววะ
ไอ้เหี้ยกูแหลกเลยแต่ไม่ใช่เอฟเฟกต์เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยค้างเลยเมื่อกี้ กูว่าค้างเลย
ไหนวะอยู่ไหนเอามาโชว์ให้คนดูเห็นดิ
เฮ้ยมันตีเร็วมากไอ้สัส
เฮ้ยใช่เหรอมึงเอามาโชว์ให้คนดูเห็นก่อนดิไอ้สัตว์มึงหายไปไหนเนี่ย
ไอ้กูมาลองกับฟ้าไอ้สัสตีแรงมากเลยเนี่ยมาดูเลย
ไอ้เหี้ย ไหนวะอยู่ไหนวะอย่าตีกูนะไอ้สัตว์
อันนี้เดี๋ยวกูลองฝั่งนี้นี่คือการตีไปแล้วมันจะสวิงกลับเลย
โว้โว้เฮียอะไรเนี่ย
แล้วนี่มึงดูการตีมึงดูมึงดูการตีมึงดูดิ
โว้โว้รัวมากแล้วเมื่อกี้ skill หนึ่งเหรอ
ใช่นี่คือ skill หนึ่งเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
ดูเลยเหรอ เออเออเออเอาดิเอาดิ
โอ้ยแย่ละโอ้ยเหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
เออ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 ไอ้เหี้ยเหมือนที่มึงทำกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเลยไม่
ไอ้สัตว์ตายละ เออ โอ้ยเหี้ยตัวมึงโหดมากไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้มาไอ้เหี้ยแม่งตีอย่างเร็วเลยสัตว์
โอ้โหโว้โว้รออันติกูมาก่อนมึงไอ้เหี้ย
ไงมึงงานติรอบ map เลยเหรอฮะ
เออไก่เหี้ยแล้วเกินไปไอ้สัตว์
หมุนเปี้ยงเดียวรอบ map นี่เลยน่าสนใจนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กูมีอันติแล้วไอ้เหี้ยแต่มึงมีตัวมีและมีแดดอะไอ้เหี้ยเอ้ยหลบได้แน่เลยสัตว์ มึงลองดู
เห็นปะ ว้าวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
อุ้มเอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูลอยรัวๆเลยสัตว์
โอ้ โหโว้โหดมากยิน
ไอ้เหี้ยตัวกู ไม่นะ
โหดมากไอ้สัตว์
ไอ้เฮ้ย โอ้ถ้ากูใช้อันติไม่โดนหรือว่าอะไรไม่โดนกูนี่ไร้ประโยชน์มากเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้จีดีแอบปาล์มไอ้สัตว์
แต่ว่าไม่ได้อะ
ไม่ได้ อยู่ไหน
สักหน่อยไง
ไอ้เหี้ยเอาดูดีซีมันดิไอ้เหี้ยเอ้ย
ว้าว เย้ ว้าว ว้าว
มาดิไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว เฮ้ยตีกันแล้วเมื่อกี้
เหี้ยเลยวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เดินเลยสัตว์แม่งลอยอยู่
นี่ไงชิ้นไอ้นี่ที่กูที่กูต้องการเนี่ย
กูออกตามซีซีดีกว่าแต่ได้ช่วยบอกว่า
โหดมาก ไอ้นี่เนี่ยโหดมากชิ้นนวดอันตีบุ้มมึงแล้ว
ไอ้เหี้ยน่ากลัวมากไอ้สัตว์
นี่นะชิ้นดินจาที่แท้จริงเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วนี่มันไม่ใช่ดินจาแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย อย่าอย่ามึงจะไปเฮ้ย
หลบไง
เฮ้ย
ต่อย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 
มึงหลบแล้วไง เฮ้ย
เออเออว้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เย้
ไอ้เหี้ยตายสวยไอ้สัตว์
ตีตีต้องแตก เชี่ย
ไอ้เหี้ยตัวกู
โว้ โหดมากจริงไอ้เหี้ยไอ้นี่มันกูว่ามันชนะทางแทบทุกตัวเลยนะ
เออไม่รู้ไอ้เหี้ยมันซีซีมันเยอะเลยไอ้เหี้ยแต่มึงเจอลาวิวมันก็ทำอะไรไม่ได้เว้ย
กูว่า เออว่ะ นี่โดนไปแล้วนี่หว่ากู
เออลืมแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยนี่
อะไร
เฮ้ยเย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 ้ยกูหนีแล้วกูกลัว
แล้วกลัวเหี้ยแล้ววะ
ไอ้เหี้ยตัวมึงตีตีหนามากดูดิหลบไม่ได้เลย
นี่ไอ้พยายามเข้ามีออดเรื่อยๆอ่ะดิ
ไอ้เหี้ยมันจะหลบยังไงวะกูถามจริงเด้อซีซีเนี่ย
ไปอยู่ให้ไกลๆดูดิไอ้เหี้ยไปแล้วโดนดิสัตว์
ไอ้เหี้ย ไม่ต้องเลงไงกูบอกว่าเลย เฮ้ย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 อ๋ออ๋ออ้าตายนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้อย่างเดียวตายเลยไอ้เหี้ย
ทีเดียวไอ้สัตว์เลยอย่าเก๋าเข้าใจไหม ไอ้เหี้ยน่ากลัวมาก ถึงมึงจะเอาถึกแค่ไหนมึงก็ตายเว้ยกูเป็นทูดาเมจไอ้สัตว์เลย
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกสินะ
สุดยอดดาบ
จริงๆน่ายัดแม่งมัธยมเนี่ยความน่ากลัว
เดี๋ยว skill หนึ่ง skill สองกูโง่มากเลยไอ้เหี้ย หวังพึ่งแค่ ulti แล้วกู หวดหวด เย้ยเฮ้ยเย้ยเย้ยเย้ย เฮ้ย
นี่ก็ตายมึงอะตายไปเหี้ยตายไปตายไปสัตว์ตายไปเออ
อะไร เฮ้ย ไอ้สัตว์ โอ้ยป้อมแตก ไอ้เหี้ย ulti กูแม่งเพิ่งมา ไม่นะ
โหดมาก
ไม่นะพระเจ้า
ยัดแม่ตายหมดเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวแม่งอย่างโกงเลยสัตว์
คือ ดีละจินเนี่ย ที่โกที่สุด
มึงเลิกมึงเลิกวิ่งไปมั่วดิไอ้เหี้ย กูแม่ง
เมาเลือดพี่เดี๋ยวกลับบ้านเลยสัตว์เนี่ยเดี๋ยวก็โหดแล้วไอ้เหี้ย ขอว่าหน่อย
อยู่ไหนวะ
ตีหนึ่ง ไปไหนวะไอ้เหี้ยหาไม่เจอ ไอ้เชี่ยนี่แอบ
มึงแอบไอ้สัส
พวกแกแอบเนียนเลยเยอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวกูโผล่เมื่อกี้โคตรเหี้ยเลย
มาดิ
โอ้ยไอ้สัส
เอ้ยอ่ะเมื่อกี้ยังโดนด้วยเหรอวะ
โดนดิเหี้ย ฝากมันดีกว่าเฮ้ย โอ้ยเหี้ยอย่างงี้งอกมากเลยกู
ของมึงสกิลหนึ่งสกิลสองเป็นยังไงบ้างวะจิ
ฮะ
skill หนึ่ง skill สองเป็นยังไงบ้างวะ
ใครของกูเหรอ
เออ
ปกติเลยเหี้ย
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ไม่มี แต่ว่า skill สองตัวนี้มันเวลามันหมุนเอ้ยเวลาพี่พุ่งไปมันจะหมุนให้ครั้งหนึ่ง ถ้านับรวมๆแล้วก็ปกติไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ ถามทำไมวะเหี้ยนี่ดักกู เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนด้วยเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
มึงมึงมึงเราแบบเอาไกลๆดิไกลๆดิ
อันนี้กูอยู่นี่นะอันนี้
อ่ะ เนี่ยดูดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยกูว่าไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรไกลสัตว์ ไอ้เหี้ยที่ออกเคียวไอ้เหี้ย
มาดิ
มาดิ โอ้ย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  เออไอ้เหี้ยมีเคียว
ว้าว ว้า
ตายสัตว์เอ้ยโดนป้อมยิง
คลิปยิงไอ้เหี้ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยนี่ออกเคียวไอ้สัตว์เอ้ยเหลี่ยมเหรอ
งอเหลี่ยมไม่ได้
นั่นป้อมมังกูเหี้ยเอ้ย ได้ละกลับดีกว่า
ไม่ได้ จะไปอย่างนั้น
ไม่แพ้ อยู่ไหนวะ
อยู่ฟ้า
ไหนวะเฮีย เฮียนี่แอบเฮ้ย
นี่ไงไอ้สัตว์
เฮ้ยอะไร
ว้าว
เฮ้ยไอ้เฮียนี่
เนี่ยเนี่ย
ว้าว
ต่อยนี่เลยเจ๊ไปไอ้สัตว์
กูไปละ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย skill พลาดแล้วกูดาวอย่างนานเลย
เกือบตายไอ้เหี้ย
ulti กูไอ้เหี้ย
ก็แม่งโหดตั้งขนาดนั้นไอ้สัตว์
ไม่โหดเทียบกับมึงแล้วมันเรื่องจิ๊บจอยต่างหาก
กูต้องเก็บแดดไว้สินะ
ไอ้เหี้ยนี่
เอาไว้เหลี่ยมมึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้เดินเลยสัตว์เอ้ย
เหี้ยเรียบร้อยแล้ว โดนดักไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยแม่ง พอไอ้เหี้ยยอมแพ้สัตว์
กูเหี้ยอยู่แล้ว ไม่ไม่ไม่
กูยอมแล้วไอ้สัตว์
สู้ต่อเลยชิน เฮ้ยต่อดีว่ามึงยังไม่ชนะกูเลยโอ้อะไรวะไม่มันเลยพลัง
ไงแล้วมีหลายตัว โอเคครับไปผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบายไอ้เหี้ยกูจริงปิดรายการเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย